แต่ว่า
ควานไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหนนะคะ โทรหาไม่มีคนรับ ควานหมาจัดการเองเลย สงสัยแกจะหิวน้ำ อากาศก็ร้อนนะคะ เราก็เลยเปิดน้ำให้เลย
อ่ะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายสักใบค่ะ
จะไปไหนกันเอ่ยวันนี้
ก็วันนี้เราได้กล้วยนะคะ สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
คุณแม่ข้าว
คุณแม่ข้าวนะคะ ฝากให้เรา ฝากช่องกวยอาเจียง เอาไปให้กับ
พลายขุนแผนแต่แต่แต่ว่า
พายขุนแผนนะคะ ครอบครัวพายขุนแผน ขุนแผนล้มแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็เหลือ
พลายยอดธง
พลายยอดธงนะคะ ก็ช่องกวยเจียงนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ข้าวนะคะที่สนับสนุนกล้วยมา แล้วก็จะเป็นสะพานบุญนะคะ แล้วก็เอาไปให้พลายยอดธงนะคะ ที่บ้านศาลานะคะ เดี๋ยวแม่ควานเอาขึ้นรถก่อนทั้งหมดห้าถุงนะคะ
ห้าถุงห้าสิบเครือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ห้าถุงก็ห้าสิบเครือค่ะ
ครับผมห้าสิบหวี
ห้าสิบหวี
เออห้าสิบหวีเออเนาะไปเดิน
อ่า เราขึ้นรถก่อน วุนหรอ
นี่รถแล้วอ่ะ
หนึ่ง สอง อีกถุงหนึ่งค่ะ
อ่ะเจบุญเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวใจเย็นๆนะเดี๋ยวให้กินโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยบ้านสารานะครับอ่ะสวัสดีครับก็เรามาถึงแล้ว
เรามาถึงพลายยอดธงแล้วนะคะ ทุกท่าน
แต่ว่า
ควานไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหนนะคะ โทรหาไม่มีคนรับ ควานหมาจัดการเองเลย สงสัยแกจะหิวน้ำ อากาศก็ร้อนนะคะ เราก็เลยเปิดน้ำให้เลย <laughs> เราก็เลยเปิดน้ำให้เลยนะคะ ตอนนี้อ๋อ มาถึงยอดธงแล้ว อ้าว น้ำไหลไหมพี่ควาน
ไหลอยู่นะแต่ว่าไหลช้า
อ๋อ ไหลค่อยๆนะคะ
ร้อนๆก็เราก็
เห็นอากาศร้อนๆเราก็ถือวิสาสะ เปิดน้ำให้ช้างกินเลย อ่า ตอนนี้กล้วยก็มาถึงแล้วนะคะ
ก็ขอขอบคุณไปทางคุณแม่ข้าวด้วยนะครับนี่
ค่ะ ไปบนเตียงดีกว่าไหมพี่ควาน
แล้วก็ เดี๋ยว
บนเตียงอ่านะคะ ห้าถุง
เป็น ครับ
ขอบคุณคุณแม่ข้าวด้วยนะคะ เอาห้าถุงนะคะ พอดีเราโทรไปหา คุณพ่อควานแล้วไม่มีคนรับนะคะ
ก็คุณพ่อควานไปพัทยา
อยู่แต่แม่ควานแต่ไม่รู้ไปไหนนะคะ
ควานไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวเรา
อ่ะ
ล้างให้กินก่อนดีกว่าไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองล้างให้แกกินก่อนสักหนึ่งถุงก่อนเนาะ
ใช่ครับ ก็
เดี๋ยวแกกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
อ่านะคะนี่พลายยอดธง ถึงแล้วนะคะ ก็เป็นช้าง ที่ตกงานนะคะซึ่งมาจากพัทยานะคะ ก็กลับมาคืนถิ่นมาอยู่ที่บ้านแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วพี่ขวัญ
ก็คุณน้าเห็นเห็นคุณน้าบอกว่าประมาณ ประมาณเกือบเกือบหกสิบ
อืมงานเขาสวยเนาะ
สวยครับ
ก็วันนี้นะคะก็เราก็ <laughs> มาถึงก็มา เห็นแกร้อนนะคะเลยมาเปิดน้ำให้
เปิดน้ำให้ครับ
อ่าเปิดน้ำให้นะคะ
ก็ คือคุณน้าเขากำลังกลับนะครับคือโครงการ ยังไม่มีโรงช้าง
อืม
คือเขากำลังมาจากพัทยา
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ครับ ก็อยู่อีกสักสักพักก็จะจะมีโครงการเหมือนกันครับ
ค่ะเพราะว่าก็ต้องขาดทุนทรัพย์อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นช้างตกงานด้วยนะคะ
ช้างตกงานด้วยนะครับ
ก็ค่อยๆทำค่อยๆสร้างกันไป
เรื่อยๆแหละครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
คุณแม่ข้าว
คุณเมฆข้าวนะคะฝาก กล้วยหวานๆมาให้ พ่อพลายยอดธงนะคะได้กินอาหารหวานๆ
ครับ โอ้มาแล้ว <laughs> เห็นร้อนๆครับ
มาเองเลย
นี่ครับสวัสดีครับคุณ
อ๋อ แม่ควานมาแล้วนะคะ
แม่ควาน
ค่ะ
ไปหนึ่งอันนี้อันนี้ออนไหนเนาะ
นางคอกล้องเฮ้ยซักเสื้อนางอะล่วงด้วยตรง
อ๋อ
เอาไหนมวยซักเสื้อล่วง
อืม
สบายมูนี่เกลียงมูอาลูกนะเจ้า โอ้ ซักเสื้อล่วง
ร้อยมาเนี่ยบุญก็
อืม เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวแม่ละเดี๋ยวไปโซ่ห้องครั้ง
น้ำไม่ค่อยออกว่ะ
อืมซักตุย
ออก
นับเลิศได้ล่ะ
อ๋อเขาใช้เยอะ
บ่ล่วงให้ซักเสื้อ โต้แล้วเลยล้วนหาที่คอมันยัง
ว่าเขาเออคอยให้
ทางเดียวนะจ้าทางตู้ ก็วิ่งจะคอทางแน่ เรียบเปิ้เรียบวันนี้ก็คอกันที
อืม คือต้อง
แล้วมาดูตู้กันคอกันนะคะ
ต้องมีอาหารล่อด้วยใช่ไหม ต้องมีอาหารล่อ
นี่อาหาร โลไอ้ฮะ
ต้อง
โอ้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 
ต้องล่อครับ ไม่ล่อไม่ได้นะครับ
กาพาเข้าไปนึก
เพราะว่ามันคือเป็นช้างงาด้วยเนาะ
พาเขาไม่อยู่
ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย
ค่ะ
กรุณาเตียงซัว
ตีชอบมาไอ้ลัดบัดคุยอดมะนาวใส่ที่จอกก็รวบคุยแล้วก็พวกจีดูหอยละอย่างเงี้ย คอกลางเนี่ย
ก็ประมาณ เกือบเกือบสามสิบกว่าปีไม่ได้กลับบ้าน
อืมสามสิบปี
เกือบเกือบสามสิบปีนะครับ ก็ไปตั้งแต่งา ห้าสิบเซน คิดดูนะครับ
อืมตอนนี้ยาวมากเลย
ตอนนี้ก็ ยาว อยู่นู่นเคยกระเด็นไหม เคยหักไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยหัก
แสดงว่าเขาไม่เล่นงา
อืม
เป็นช้างที่รักงา
ไม่หักเลย
ถนอมงา
ถนอมงาตัวเองนะคะ
ถนอมงานะครับ
งาใหญ่
บ้า
งาใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ คูณก็ใหญ่เหมือนกัน <laughs> ใหญ่ครับ คือตอนนี้คุณ คุณ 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 คุณอา คุณอาอะไรเนาะ คุณอาลี
อืม
คุณอาก็จะมี แผน จะทำโรงเหมือนกัน แต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังใหม่อยู่
ใช่เพราะว่าเพิ่งมาได้ไม่กี่วันเอง
ใช่ครับ ก็ เดี๋ยววันไหนจะมีโครงการ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะเผื่อท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือ
เพื่อ ครับผม
ทำบ้าน
ให้พ่อใหญ่
พ่อยอดธง
พ่อยอดธง
ค่ะ
ใช่แล้วว่าเนี่ยเนาะ
ใช่แล้วเฮ้ย
ระดับสุดแล้วเราเปลี่ยนอันเจ้ามองตรงซ้ายอยู่ รอว่า
อันก่อนนะขอบคุณว่ะ ก่อนจะยินเนี่ยขอบคุณมันอ่อนเปลี่ยน
เอา ขอบขอบคุณ คุณแม่ข้าวจาก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอันนั้น
จากนอก
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณแม่ข้าวจาก ประเทศเมืองนอกนะครับ ที่ส่งกล้วย มาให้พ่อใหญ่ยอดธง ก็ประมาณ ห้าถุง ห้าสิบหวี
ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม ว่านะอ่อนอำลาวอันได้บ่
เอาเลย
เดี๋ยวละให้กระเสือแจ้ให้กับเลียอ่อน หาจอดไป
เสือใจหอยเลย
แคลเซียม
โอเคเสียม
ห้าเม็ด
ต้องใส่ด้วยบ่ ใส่ยาด้วยเหรอไม่ต้อง
ไม่คือเมื่อเช้าเขากิน
ใช่แล้ว
บ่
แล้วไง
ใส่แล้วใส่แล้วคือ
อันนี้ก็กินธรรมดาไง
บ่ต้องอันเดอร์เลยมั้งก็
ไอ้เนี่ยว่าไปคอนตลาด
อืม ไอ้ย้อนอ่ำ วันน้องตาที่บีบีบิงบิงก็เอาไป นิดหน่อยหน่อย ลาออนบ่คุณไงลาออน
เออให้กับเลียอ่อนฮะ
ก็เราถือวิสาสะ โยนนะครับ เอฟ ซี ก็เรา
อย่าว่านะคะล้างแล้วนะคะ
แต่ล้างแล้วนะครับก็เราไม่ใช่ควานลาเลย
พอดีพ่อควานไม่อยู่นะคะ
อ้ำ ใช่ครับพ่อควานไม่อยู่
อ่าให้พ่อใหญ่แข็งแรง
แข็งแรงนะครับพ่อใหญ่ อายุมั่นขวัญยืน
มาอยู่บ้านแล้วก็แข็งแรงแข็งแรง
เป็นทรงช้างที่ไม่ค่อยสูงนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นช้างพอดีครับ
ไหนวะดิโดยจาก
ครับครับ
จ้ะ
เป็นช้างทรงช้างความสูงก็ประมาณสองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ สามสิบห้า สามตันห้า สามห้า สามหกได้อยู่ครับ น้ำหนัก งาบางเชือกนี่เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ บางเชือกก็อาจจะออกตรงๆ บางเชือกอาจจะออกโค้งๆ บางเชือกออกออกจากไขว้กัน
ค่ะ
แต่งาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตอนเด็กกับตอนกลางแล้วก็ตอนตอนในวัยรุ่นแล้วก็ตอนมาอายุมีอายุหน่อยก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางเชือกนะ
เขาจะเปลี่ยนไปตามอายุของเขา
ใช่ครับงาไม่เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนพี่ใหญ่สักใบแหละ
ค่ะ
ก็ตอนเล็กก็อีกต่างหากหนึ่ง ตอนโตรุ่นกลางๆก็อีกต่างหากหนึ่ง
ใช่
พอพอใหญ่ขึ้นมาก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ก็เหมือนคนเรานะคะ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะหน้าตาก็เปลี่ยนไปตามอายุของเขาด้วย
ใช่ครับ
งาก็เปลี่ยนไปตามอายุ
กว่าจะอนุรักษ์ได้ขนาดนี้นี่ นานเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี
นานนะคะ
นานมาอยู่กับเรากี่ปีแล้วคุณอา
โอ้ปีไอ้เลยสามสิบเลย
มาอยู่กับเรานะ ประมาณ
เออครับ
สี่สิบได้ไหม
ขนาดนั้นแหละก็อยู่อยู่บ้านก่อนแล้วไปพัทยาเลย
อืมอยู่บ้านก่อน ก็ประมาณเกือบเกือบสี่สิบปีนะครับอยู่กับเรา
อ่า
งานนี้ไม่เคยตัดเลย
ตัดแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว อืม ก็ถือว่า อนุรักษ์อย่างดีเลยนะครับนี่
หางเขาก็เป็นสีเผือกนะคะพี่ควาน
ใช่ครับ ใช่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 
ไปดูหางเขา
ผมลืมสังเกต
หางเขาเป็นเผือกนั่นน่ะ
หาง เนี่ยนะผมซูมให้ดู โอ้เผือกครับ
หางดอก หางเผือก
หางเผือกหางเผือกหางเผือก เส้นเส้นสวยด้วยนะ
ใช่ ออกเป็นสีโค้กๆด้วย
ไม่ไม่ใช่สีโคกแต่ว่ามันแบบเส้นเขาแบบอ่อนๆนะ แบบนิ่มๆอ่ะขนนิ่มๆนะ
จ้ะ ใช่
ลัดยุงจริงหอย
ก็ถือว่าเป็นช้างที่มีเอกลักษณ์สุดยอดเหมือนกัน
ก็ ยินดีนะคะ ต้อนรับกลับบ้านเนาะ
ตอนรับกลับบ้านครับผม
หลังจากที่ไปทำมาหากินอยู่ที่อื่น
พัทยา
หลายปีเลย เพราะว่า
เกือบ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 สามสิบปีแล้วมั้ง
สถานการณ์นะคะ พิษโควิด หลายระลอกเหลือเกิน
สู้ สู้ตั้งแต่รอบแรก
เลย
สู้มาตั้งแต่รอบแรกพอถึง
รอบที่สอง
ที่สองที่สามเนี่ย
อ่าก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับผม ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านนะครับ
กลับมาตั้งหลักที่บ้านเราดีกว่า ก็ฝาก
สุขใด สุขใดจะสู้บ้านเรา
ใช่นะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับผม
เอ็นดู พ่อพลายยอดธง
ยอดธงด้วยนะครับ
อีกหนึ่งเชือกด้วยนะคะ สนับสนุนเป็นอาหารเป็นกล้วยอะไรก็ได้นะคะ
ครับผม
ฝากมาทางช่องกวยเจียงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาให้พลายยอดธงได้กินกันนะคะ
ครับผม อ่ะโอเคครับผมก็วันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณแม่ข้าวด้วยนะครับ
อ่าที่
ที่สนับสนุนกล้วยหวานๆ
ใช่ค่ะ
มาให้พ่อพลายยอดธงได้ทานกันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ค่ะ
ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ